นมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรครับ เจริญพรบุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะอ่า
ครับผม
อ่าเป็นจังไดเนาะมามื้อนี้เนาะบัดนี้เนาะ
หมอผมว่าสิมาถาม FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่า อยากซอยเหลืออาจารย์ในส่วนของเอ่อค่ารักษาพยาบาลที่พระเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตไปนะ
อืมครับก็ยังขาดอยู่จังซี่นะ
ครับผม โอ้เพิ่นบ่ติดต่อมาบ่
ยังบ่ติดต่อมาเลยจังซี่นะ
ผมก็บ่มีเบอร์โทรอาจารย์พอดี ผมว่าสิไปต่อคอมเมนต์ให้เพิ่นว่าอันเบอร์โทรเบอร์หยังจังซี่นะ
อืม
พอดีก็บ่มีเบอร์โทรอาจารย์นำจะว่ามื้อนี้ได้เข้ามาล่ะครับอีกแนวหนึงก็มาโค้งสุดท้ายแล้วล่ะอาจารย์อีกสองมื้อที่เรียกออกอาจารย์
อืมส่วนโค้งสุดท้ายนี่เนาะก็เพิ่นก็มาย้ำอยู่เด้ล่ะ ผู้เสียชีวิตก็ได้
โอ
เพิ่น้ก็มาย้ำมาหา
เพิ่นมาลักษณะอะไรอาจารย์
มาก็แบบมาแบบว่าขึ้นมาหาเลยไหม
ขึ้นมาหาเลย
ขึ้น จ้ะขึ้นมาเคาะประตูเลยจังซี่ล่ะ
วุ้ยปานนั้นบ่
จ้ะ
อาจารย์คุ้มโป่งเลยบ่บัน
ก็บ่คุ้มดอกก็ย้านอยู่แต่ว่าก็อดเอาจังซี่นะ
โอ้
อืมอดเอา
โอ้แสดงว่าเพิ่นยัง
เราอยากอาจารย์สิเด้ออาจารย์
เพิ่นยังห่วงเนาะ
เพิ่นยังห่วงเพิ่นยังห่วงสั่งว่าสั่งว่าตะกี้เพิ่นนี่เด้พระประธานอยู่นี่เพิ่นเป็นตัวตั้งตัวตีผ้าเฮ็ดท่านั่นดิพระประธานก็ได้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างในวัดว่าล่ามหมู่นี่เราก็ซอยสั่งซอยแปลงมาแปดปีมันบ่อาจารย์
จ้า ครับก็ซอยเฮ็ดซอยสร้างน้ำกันนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เฮ้ยสิเป็นห่วงบุจังใดจังว่าได้ขึ้นมาหาหั่นล่ะ
ครับผม หลังหลังจากเพิ่นตายยังมือเพิ่นขึ้นมาหาน่ะอาจารย์
ก็ประมาณเอ่อสามสี่มื้อนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะสามมื้อนี่ล่ะ
สามมื้อ
จ้า
แล้วเพิ่นขึ้นมาหามาเคาะประตูเลยบ่อาจารย์
พอประตูเลย
ประตูกุฏิน่ะ
ประตูกุฏิเลย
ย่ำขึ้นนี่ย่ำเวียนอาจารย์
เพราะ ห้วยยังก็ขึ้นแล้ว
บ่
ขนาดใต้ไฟอยู่ก็ยังขึ้นมานะ
บุ้ย
เพราะว่าเราจะมาขึ้นมาถามว่า เออเฮ็ดจังซี่จังซี่บ่จั่งซี้นะเวลาเฮ็ดงานจังซี่นะ
อ๋อโดยปกติ
แล้วก็มาถาม โดยปกติของเราอยู่แล้ว
ที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่ครับ
จ้า
เพิ่นก็สิขึ้นมาหาพระอาจารย์มาปรึกษาตลอดเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้าง
จ้า
อื
อ๋อให้ถือว่าเป็นความเคยชิน
ม เป็นความใกล้เคียงก็ยังตายไปแล้วก็คือยังเขาใส่ในชีวิตประจำวันปกตินี่
ก็ประมาณนั้นแหละครับคิดว่า
ครับผมแต่ว่าบัดนี้ในในส่วนกองบุญกองอีหยังที่เฮ็ดให้เพิ่นนี่ก็ยังบ่ท่านมีผู้ใดโทรมาหาอาจารย์
ยังเลยจ้ะยังเลย ยังบ่มีผู้ใดโทรมานะ
ครับผมกับแบ่งจักหน่อยก็ได้ตัวครับ วัดนี่ก็ได้
อืม
แบ่งนี่
แบ่งหยังล่ะ
แบ่งที่วัด
แบ่งขายจักหน่อยครับ
แบ่งขาย
อู้ขายบ่ได้หรอกครับ ขายบ่ได้เพราะว่ามันเป็นที่ชุมชนเนาะ
อืม
มีแต่สิหาตืมมันล่ะครับ
ครับผม
หาตืมเฮ็ดเป็นวัดนะ
ครับผม
อ่าได้โอกาสก็อยากเฮ็ดเป็นวัดเป็นว่าเฮ็ดเป็นวัดถูกต้องเนาะ
สา ธุ ครับผม
อืม
แล้วบัดนี้เพิ่นว่ามาย้ำนี่มาย้ำในลักษณะใดครับอาจารย์
เราก็มาย้ำว่าโตนี้ละเด้อว่าซั่นเนี่ยอ่าโตนี้ละโตที่ให้ไปหั่นละว่าซั่นเนี่ย
แม่นแล้ว
แม่นแล้วว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเอาตัวเลขโชว์ให้เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อก่อนอื่นขออนุญาตบอกบุญพ่อพี่น้อง FC ผู้มีจิตศรัทธาที่อยากร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำอ่าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เนาะคือว่าธาตุก็ยังบ่มีสิใส่กระดูกเลยบ่อาจารย์
จ้ะธาตุก็ยังบ่มี
แล้วกระดูกเพิ่นเอาไว้จังไหนฮะเนี่ยอาจารย์
กระดูกก็อยู่นี่ละอยู่ในศาลานี่ละ
โอ้กระดูกก็เอาไว้จังซี่บ่มีฮอดธาตุที่ใส่ให้ที่โอ้ยเดี๋ยวตนชาติที่น้องเว้ามากก็ได้อาจารย์นี่เอาจะเฮ็ดจังไดพระก็บ่มีเงินจักสิไปหาเงินใส่เนาะพระบ่ได้เฮ็ดงานนี่จะเอาเงินใส่มาเฮ็ดให้ก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาเนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นโทรมาเพิ่นไอ้คอมเมนต์มาหลายอยู่อยากซอยในส่วนค่ารักษาโรงพยาบาลไอ้ก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตนี่
ที่ยังค้างอยู่
จ้า
เออที่ยังค้างอยู่ดิ
บ่ทันได้จ่ายเขา
เออ
ครับ
ลางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าอยากเฮ็ดบุญซอยเล่า
ครับ
อยากเฮ็ดเป็นกองบุญให้เล่าแล้วก็อ่าในส่วนธาตุส่วนเทิดนี่ครับมื้อนั้นเขาก็ยังบ่ท่านนำเสนอไป
ครับ
ว่าตอนนี้นะแม่นกระทั่งมีแต่กระดูก
ครับ
เนาะแต่ว่าธาตุเพิ่นก็เออในโตแต่ว่ายังบ่ได้ธาตุมาใส่
อยู่ในโถ เก็บใส่โถไว้อยู่ ครับ
เพราะว่าตามหลักแล้วทั้งคนทั้งฝ่ายอีสานนี่ตายแล้วเนี่ยเพิ่นสิเอาดูกเนาะ
ครับ ครับ
มาใส่ธาตุดิ
แม่นๆ
ภาคกลางเป็นคือกันบ่ฮึ
ใส่อัฐิ
ภาคกลาง
ใส่ใส่ในกล่องแม่น
ภาคกลางเพิ่นเอาไปใส่ใส่ไว้
ภาคกลางมัน
เอาไว้นำวัดคือกัน
เอาไว้เพิ่นใส่ในถาดคือบ้านเฮาบ่
เพิ่นนั้นเฮ็ดไอ้จังแบบว่าเป็นกำแพงเพิ่นเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องซื้อ
เป็นห้องเก็บต่างหากแม่นบ่
โอ
นะซื้อ้ที่คือกัน
ซื้อที่ไว้ให้อยู่แต่บ้านเฮาเพิ่นได้ใส่ถาดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ใส่ถาดจ้ะ
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าที่บ้านเฮามันหลายเนาะ
ครับผม ที่บ้านเฮามันหลาย
อันนั้นใส่นำวัด
อันนั้นก็เจ้าเฮ็ดไว้น้ำซ่องน้ำกำแพงเนาะเอาจังไดกะเอ้ย ผู้ตายก็ตายไปแล้วเนาะจักสิว่าจังไดบัดนี้ก็เหลือไว้แต่ความดีความงามความดีที่เราเฮ็ดไว้นั่นล่ะ
ครับ
อืมครับเหลืออีกแนวหนึงก็เหลืออาจารย์เพิ่นสิไปหายืมเงินมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้เราเท่านั้นน่ะ <laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
คือจังฐานนี่เราก็เฮ็ดไว้ก็ยังบ่แล้วซ้ำนะฐานพระ
ฐานพระประธานเราเฮ็ดไว้เห็นบ่อาจารย์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จ้าฐานพระประธานก็เฮ็ดไว้แล้ว
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ก็ยังสารต่อไปเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ครับฐานพระประธานนะครับ เราก็เฮ็ดไว้ยังวันแล้วจ้อย โอ้ยเนาะมันจะเหลือส่วนสัตว์อืมนี่
ได้จ้างสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้
เฮ็ดต่อเนาะ
เฮ็ดต่อประสานต่อ
ครับผม เอาผมย่างไปผมสังเกตเห็น มีหมอดินอยู่หั่นอาจารย์เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้ไอ้เขียนรายชื่ออ่าหนุนดวง ไว้ใต้ฐานพระประธานนะ
เขียนใส่หยังมัน
เอ่อเขียนใส่แผ่นทอง
เขียนใส่แผ่นทองเดี๋ยวผมไปถ่ายได้บ่อาจารย์
ได้ได้จ้ะได้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องย่างมาเบิ่งจักหน่อย
อันนี้ก็
แต่ว่าผมสังเกตเห็นเอ๊ะเพิ่นเอาหมอมาไว้เฮ็ดหยังอ๋อนี่เด้อครับ
ก็สั่งไว้ครับ
นี่ครับ อันนี้เอาไว้ถ้าใส่แผ่นทองว่าซั่นที่เขาเจ้าว่าว่า ลงชื่อในแผ่นทองจารึกชื่อแผ่นทองไว้ใต้ฐานพระประธานนี่แม่นจังซี่ล่ะครับพ่อพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ก็คือพระประธานเนาะเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่กะคอยเฮ็ดคอยนั่นไปตามจตุปัจจัยที่มีนั่นล่ะครับ
อ๋อ นี่บอกถึงคนสีลงพันท่อง
แม่นแม่นเพิ่นเฮ็ดไว้จังซี่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีดิบางวัดเพิ่นสิจอแล้วก็สอดสอดลงรถแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหม้อไว้อ่าเฮ็ดเป็นหม้อไว้เลยทั้งในนี่บางหมื่นคนนี่บ่เต็มเพิ่นว่า
ลงในเนาะ
ยงในนี่ว่าซั่น
ฐาน
แล้ววันนี้หลัง
ฐาน
แล้ววันนี้หลังจาก
นี่บอก
หลังจากใส่แผ่นทองเรียบร้อยเนาะ
เห็นบ่
อ่าหลังจากใส่แผ่นทองเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเอาอ่าปางนาคปกนี่มาตั้งตั้งทับไว้ได้บัดนี้นี่ครับ อ่า นี่ครับปางนาคปกอะไรเพิ่นก็สิมาตั้งไว้ ทับอ่าหมอดินไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับหมอดินแผ่นทองเนาะ
ครับผม ครับ
ครับนี่คือปางนาคปกที่จะว่างด้านหน้าพระประธาน
ครับผมเอาเดี๋ยวจังไหนผมสิลงอ่าเบอร์โทรของอาจารย์ไว้ใต้คลิปนะครับพ่อพี่น้องครับก็เข้าไปเบิ่งเอา ในส่วนผู้อยากร่วมบุญร่วมกุศลบ่ว่าสิเป็นอ่าพระอาจารย์อ่าที่เล่าเสียชีวิตไปหรือว่าอยากร่วมในส่วนของอ่าซอยเฮ็ดซอยสั่งพระประธานทั้งอาจารย์เนาะหรือว่าสิเฮ็ดบุญแผ่นทองน้ำเล่าก็แล้ว แต่อันนี้ผมสิลงอ่าหมายหมายเลขโทรศัพท์ไว้อ่าก็ให้พินิจพิจารณากันเอาโลดวันต่อไปตอนนี้ก็มาเว้าเลี้ยงฝันต่อบัดนี้ต่อเพื่อนเลี้ยงเลขนั้นมั่นก็เลี้ยงเอิ้นเฮ็ดบุญบุญนี่เลี้ยงเลขมั่นก็หลายอยู่
เบอร์โทร ครับ เบอร์โทรไว้
อืมเอาสิไปอุ๊ยตายแล้วโดนหน้าอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดออก
อืม จะตัดออก
อืมบัดนี้ก็เว้ากันต่อเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ครับผม เพิ่นเน้นย้ำคักหลายเติบแม่นบ่งวดนี้
กะกะว่ามันคักอยู่ดิ
เราเราซื้ออาจารย์หยังกับผมก็ลืมชื่อเราดิ
เอ่อจานหวาย
อาจารย์หวาย
จานหวาย
โอ
ซื้อเหรนเราซื้อจานหวายแล้วเราเราก็มาหาดีอยู่เราก็มา
้ ครับผม มาหาอยู่เรื่อยอยู่บ่
มาหาอยู่เรื่อย
หลังจากที่เสียชีวิตไปน่ะ
แม่นจ้ะแล้วก็มา
มาอยู่เรื่อยตัวนี้
ครับเป็นความเคยชินของเราจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
เพราะว่าเราก็ขึ้นมาหาเรื่อยๆจังซี่
ครับ
อ่าสู่เช้าสู่แลงจังซี่
โอ
ตอนเที่ยงก็มาจังซี่เฮ็ดงานเสร็จก็ขึ้นไปหา
้ ครับผมคือว่าเราบ่มีญาติพี่น้องญาติพี่น้องเราไปใส่เบิด
เออญาติพี่น้องเพิ่นก็บ่หลายเนาะก็ต่างคนต่างไปเนาะพ่อแม่ตายแล้วเนาะ
โอ
จัง้ซี่นะ
เพิ่นก็เลยมอบให้อาจารย์
เพิ่นก็มอบให้เลยจังซี่
ครับผมมอบให้อาจารย์เป็นผู้เอ่อเป็นผู้ปกครองนำพร้อมเป็น
จัดงานไปเลย ครับครับผม
ผู้จัดงานให้พร้อม
ครับ เมียนศพให้พร้อมจังซี่นะ
ครับผม ปนี้ในส่วนสิมาเว้าย้อนตั้งแต่ที่แรกที่ผมมาสัมภาษณ์อาจารย์เนาะอาจารย์ก็อ่าบอกว่าทะเบียนรถผู้เสียชีวิตคือหาสามหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
อ่าในส่วนอายุผู้เสียชีวิตเนี่ยอ่าคืออาจารย์ไว้เนี่ย ก็คือยี่สิบเจ็ดเดือนแปด
จ้า
เนาะ
ยี่สิบเจ็ดปีแปดเดือน
โอ้ยี่สิบเจ็ดปีแปดเดือน
ครับผม
โอ
จ้า
้อายุยี่สิบเจ็ดปีแปดเดือนนะครับ แต่ว่าทะเบียนที่เราขี่รถไปเนี่ย เสียชีวิตเนี่ย แต่ว่าเราก็บ่ได้ล้มได้หยังดอกความหมายขี่ไปวูบเลย
วูบเลยจ้ะ
ครับผม
วูบแล้วก็ลดล่มไปจังซี่นะ
เออบ่แม่นว่าสิไปขี่ตำไปชนไปหยังกับไผดอกเออถึงวางถึงข้าวเล่าเราไป เนาะก็ทะเบียนรถก็คือห้าสามหนึ่งแต่ว่าบัตรที่นี่หลังจากเมื่อคืนนี่อาจารย์มาฝันแล้วก็มาเห็นเล่ามาบอกมานั่นมานี่แล้วก็เลยมีตัวเน้นแล้วสำหรับให้ว่าคลิปนี้ที่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า จ้า
นี่แมันบ่
แม่น
นี่เนาะอาจารย์เนาะเอาบัตรนี้ก็ทีตัวเลขเดี๋ยวค่อยค่อยสรุปให้ไทยคลิปเปียง ค่อยสรุปให้ FC ไทยสรุปให้ FC เอามันมาแก่กับที่มาว่างไว้หน้าตักอาจารย์นี่นะ
เอาสั้นเอาสั้น ครับเอาสั้นก็ได้ที่นั้นครับเอาสั้นเท่ากับเดี๋ยวเขาหาท้ายแปะไปก็ได้
เออทายเปียเนาะ
ครับ
มันที่น่าเกลียดนะบ่แม่นอย่างนี้อืมเอาให้อาจารย์เว้าสู้ฟังสักวันเพิ่นเน้นตัวใดว่าเพิ่นว่าตัวเลขบัดนี้อาจารย์
อืมตัวเลขนี่เราก็เน้นเนาะเราก็มาหาแล้วก็บอกว่า
หลัง
เออก็ตัวนี้ละเด้อว่าซั่นเนี่ยมันบ่ไปไสดอกว่าซั่นเนี่ย615จังซี่ล่ะ
หกหนึ่งห้า
จ้ากับ26เท่านั้นล่ะว่าซั่น
หกหนึ่งห้ากับสองหก
จ้า
ฟังนะครับพ่อพี่น้องเด้อครับเด้อจดเอาไว้เขียนเอาไว้เดี๋ยวแอดสิสรุปท้ายคลิปให้อีกที่หนึ่งอยู่ที่ท้ายแปลให้อยู่ครับอ่าอาจารย์ไว้ผู้ที่เล่าเอ่อเสียชีวิตไปเนี่ยเล่ามาเน้นย้ำให้ทั้งพระอาจารย์ว่าหกหนึ่งห้าอ่ากับสองหกว่าสันบ่ไปไสว่าสันแต่ว่าในส่วนสามหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่อีหยังล่ะอาจารย์เนี่ย
เออส่วนตรงนี้เนาะก็ก็ก็เป็นแบบจังไดล่ะก็ลับๆตื้นๆหั้นนะ
อืม อันนี้คือในส่วนของตัวเลขของอาจารย์เอง
จ้า
เนาะ
สามหนึ่งเก้านี่
319
โอ้เป็นตัวเลขนิมิตฝันอาจารย์เอ่อนิมิตอาจารย์ก็คือสามหนึ่งเก้า
จ้า
ไม่นิมิตตัวนั้นอาจารย์นะครับผมอ่าแล้วก็สิบเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า จ้า 17
โอ้เป็นเลขสองชุด อันนี้ก็คือว่าเป็นเลขของอาจารย์ไหว
จ้า
ผู้ที่เพิ่นมาให้โชคให้ชัยไทเฮา
จ้า
อืมเป็นสั่นครับ ผิดหน้าเด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขอาจารย์ไว้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับลองเบิงคาเทียได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดกองบุญกองกุศลซอยเพิ่น
ครับ
เออ มาซอยคารักษาพยาบาลก่อนเพิ่นสิเสียชีวิตเนี่ยได้นำตัวลงทรงอ่านำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นะอาจารย์เนาะจนได้เสียค่าใช้จ่ายพุ่นละ
จ้า
อืมวันนี้ส่วนสามหนึ่งเก้าก็เป็นตัวเลขของพระอาจารย์นิมิต แล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของเลขนิมิตพระอาจารย์ แต่ว่าเมื่อคืนนี่คือว่าพระอาจารย์ฝัน
ก็ฝันอยู่จ้ะฝันว่าได้ไปบิณฑบาตนี่
ฝันว่าได้ไปบิณฑบาต
จ้ะ
ท่านได้เข่าได้น้ำไปบ่เนี่ยอาจารย์
ห้วยก็ได้แล้วคันไปบิณฑบาตเนาะก็ได้ย่างออกไปอยู่ดิ
ได้แล้ว โอ้นั่นเห็นว่าคันได้เข่านี่เข่าแล้วเลข
ครับ
สิอยู่ในนี่แหละแต่ว่าสิเป็นชุดใดเท่านั้นแหละ
จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะคิดว่าดินี่
ครับ
อัน
ให้ว่าต้องอยู่ในนี่ล่ะจ้ะต้องอยู่ในนี่
คิดว่าเนาะอาจารย์เนาะแต่ความจริงในวันที่16กันยายน4โมงฮู้จักโลด
แมนแมน
ว่าสิออกตัวใดเนี่ย
ครับแน่นอน
อืม
ก็อยากให้ FC เนาะ
ครับผม
อ่าก็อยากให้ถูกนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
อืมเพราะว่าเขาได้ลงทุนไปแล้วนี่เนาะอ่า
ครับผม
อ่าการลงทุนนี่มันก็ผู้ใดก็อยากได้คือกันเนาะ
ครับผม
พอได้มากินมาสร้างเนาะแม่นบ่ล่ะอืมนั่นล่ะก็ฝากถึง
ครับผม
FC ทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่เมืองไทยหรือต่างประเทศก็ได้เนาะก็ขอให้ถูกเนาะซะไป ให้ได้เงินได้ทองซะ
เออเอา เอาสั้นๆแล้วเนาะอาจารย์
เออเอาสั้นๆโลด
เออขอให้ถือรวดวันต่อไป
ขอให้ถูกโลดนะอืม
โอ้ชัดเจนชัดเจนเอามันนี่อีกหลายสิ่ง